ไม่ว่าปู่ตาปู่คือปะคะ ปู่บุญคุ้มปู่คุ้ม อาหารการกินกับไข่ได้หรอกไข่ก็ไม่ดีปากลูก
โอ้
เขากินด้วยหรอก
แซ่บอยู่ติปู่
แซ่บบ่ล่ะพ่อ
แค่กับพ่อปังร่างเรา
<laughs>
ก้อยกุ้ง
พอ
บ่ปังได้
แซ่บบ่พ่อ
พอ ขอโทษซ้ำอีกจักเทื่อเด้อตอนเช้า
จะบอกแล้วเถอะ
บ่เฮ็ดจักเทื่อพอลูกเข็ดอีหลีพอเข็ดอี อันนั้นนี่บ่เล่นแท้ๆให้โตโคโลก็บ่เอาเด้อนี่ บ่เอาบ่เอา
เฮ็ดให้มันได้เฮ็ดให้มันได้จะเบา
ได้อีหลี
ให้โตโคโล
ละจะเบาจะ
อีหลีอีหลีพอ
ก็บ่เอาติ
ปาก
อีหลีอีหลีพอให้มันออกแล้วออกอีกก็นั่งสินั่งเบิ่งมัน
เบ้าเราเฮ็ดให้มันได้อีนั่งของพ่อจะว่าพ่อว่าเตือนเด้อพ่อบอกอีหลีนะพ่อว่าเลยเบาหรือนะ
จ้าจ้าพอเฮ็ดได้อีหลี จ้าอีหลีพอ ได้เป็น10 ล้านก็บ่เอาดอกพ่อย่าน
นะ
บ่เอาบ่เอาอีหลีพอ
ได้เป็นชื่อร้านเสียสองดีชื่อร้านเสียสองต่อว่ะ
ค่ะพอบ่เอาบ่เอาพอบ่เอาบ่เอา
มาว่ะมาว่าเป็นทาง อันนี้ขันของอีนั่งถมพ่อมาว่ะ
ค่ะพอ
ถามมาพอว่าค่ะมาขอข้ามาราโถ
ค่ะพอ
ขอข้ามาราโถกับเราแต่ขอข้ามา แต่ว่าโทษมันคือว่าหายราหายรา ก็ไม่โทษคือเก่า
ค่ะ ค่ะพอ เอา
โทษถูกจองจำมาดู
ค่ะค่ะพอ
เหมือนเดิม
พอ วันที่2อนุโลมให้ได้เด้อมันคนละอย่างกันเด้อ
โอเควันคือของได้แต่วันธรรมดาไม่ได้
จ้า จ้า ค่ะค่ะ
พ่อบอกแล้วใช่ไหม
ค่ะไม่เอาเป็นเด็ดขาดค่ะไม่เอาไม่เอา
เตือนแล้ว เตือนแล้ว แล้วแต่เขาถือให้เขาฟังเข้าปากเข้าปากพอเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่บุญวาสนาไผ่มั่ง
ค่ะพอ
เราไม่ต้องไปบังคับใคร
ค่ะพอ
เราไม่ต้องไปพูดเข้าใจไหม
ค่ะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอยู่นิ่งๆคือแขวกันเทิงบอกพอว่าแล้ว
แม้แค่คือแขวทั้งเทิง
ค่ะฮู้แล้วบัดนี้
ให้เขาบ่ตอยมันบ่หลุด ตามมาแขวนะ
จ้าพอจ้าจ้าฮู้แล้วพอ
ถามมาว่าคือของถึงว่าของพ่อคือไรไม่เป็นไรให้เธอ
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้ปฏิบัติตัวใหม่
ค่ะค่ะพอเฮ็ดใหม่ตกลงตกลงพอตกลงอีหลีบ่เว้าพล่อยๆดอกบ่พล่อยดอกบัดนี้
ตกลงกับพ่อมั้ย
จำคัก
แล้วแต่ผู้ใดเขาคือว่าต้องไปหัวต้องหัวข้า
ค่ะค่ะพอ ค่ะพอ
เฮ็ดหน้าที่กับของให้ดีที่สุดพ่อโต๊ะ
จ้าจ้าค่ะพอฮู้แล้วฮู้แล้ว
ถ้าพ่อไม่ทำไม่ต้องทำ
ค่ะพอ
เขาจะ
ค่ะ สิเอาไปเวียงถิ่มมื้อนี้เหรอสมุดเล่มนี้
เพราะฉะนั้นมันคือเป็นไพ่แต่จะขอ
ค่ะพอ
ตัดไม้
อีหลี อีหลีติคุณแม่
ตัดไฟแต่ตรงร่มมันตัดใหม่หรือตัดไฟแต่ตรงร่ม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
กลับไปนี่ดึกลงกลางทางเลยครับบ่ต้องเมื่อนำ
ก่อนอีหยังมันถือเกิดขึ้นมันถึงหนักกว่าเขา
มันก็บ่ได้นำมาเอา
พอมองเห็น
ยาก
พอมองเห็นการกัน
ยากหลาย
ค่ะพอ
เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อไปจะไม่เหลืออะไร
ค่ะพอ
จะไม่มีที่อยู่อาศัยแม้แต่ชีวิตตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดนะลูกนะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้ อขอขอบคุณขอขอบคุณพ่อ
บางเพื่อบางที่ความรู้เท่าบ่ถึงการถ้าเราแค่รู้อยู่ก็คือ
ค่ะ มึน มึนพ่อมึนมึน
ดื้อเอามื่นเอา
ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าหูจัก อีนั่งนกแก้วกูยึดตาใช่ไหมเข้าใจ กูยึดตาใช่ไหมนึกว่ากูว่ากูชื่อ
อืม
มึงชื่อให้กูกูนี่
ยิบตาใส่ก็บ่ได้ติปู่
ยึดตาใช้เขาอี
เออ เออ หน่อยก็บ่พอใจเลยเด้
เขาอยู่
จะเป็นไปนั่งเบิ่งอยู่เนาะ
พอขอ
เอาไปนั่งคือว่าเห็นอย่าง
พอขอโทษแทนนำ
ปู่ไปนั่งเบิ่ง
ไปนั่งเบิ่งอยู่คักๆเนาะ
เด้อพ่อเด้อ
เออเพื่อนกันอีหยังกัน อะไรวะอะไรวะกูจังเสียอีนั่งนกแก้วก็ได้
พออันพอ อีอันนี้นกขุนทองขอโทษขออภัยนี่พอนี่ของอีนกขุนทองนี่
เออมือหันนกขุนทองนกแก้วนกหนังมือนกอีหนังแดงอีนั่งนกอีหยังมึงนั่นน่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ยอีนกเอี้ยงมันเป็นลมตายอยู่แล้วพอ
นั่นตัวมันตายบ่ถ้ามันฟื้นบ่
นี่ว่าขอโทษขออภัยให้พ่อหน่อยเด้อให้พ่อยกโทษให้แบบอีนกแก้วแน่ว่าซั่นว่าพากันเฮ็ดสามคนหัวหมุนใส่กัน
คักแน่เนาะ
จ้ะ
ฮะ
ลูกบ่มีลูกก็ได้โอนไปเด้อพ่อค่ะค่ะค่ะพ่อเฮ็ดมา
บาดนี้กับปฏิวัติโตมาเฮ็ดมา ขั้นจังซั่นถือว่ามีหอดหมองชู้เข้าใจบ่
ค่ะพ่อเข้าใจค่ะ
เออขั้นบ่เชื่อพอเด้อ
ค่ะเชื่อเชื่อเชื่อพ่อ
แต่ว่าขั้นห้ามบ่ฟังก็คืออีก
บ่
เดี๋ยวก็รู้
กล้าดอกพ่อเอ้ย
เนาะ เดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
บ่กล้า ค่ะค่ะบ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าพ่อ
มันอยู่ที่การกระทำจากของเด้ออีนั่งสมพรเอออีนั่งร็อกเตอร์ไง
ค่ะค่ะเฮ็ดโตใหม่แล้วพ่อเฮ็ดโตใหม่ ค่ะพ่อไอ้ของไล่แมงวันถูกใจบ่น่ะเป็นแบบใด
เออกับพ่อปานนั่นละ
บ่ดีจักหน่อยเลยติ
เอาพ่อปานนั่นกันนั้นมา
เออ
พ่ออันนี้จานลูกจ้าอันนี้ลูกขอ
อันนี้ของอีนั่งนกแก้วว่ะ
ขมาพ่อเด้อบาดนี้ลูกสิบ่เฮ็ดตามใบสั่งเขาเขาผิด
เออเอาจังท่านเราจะไปเชื่อมันเด้ออีนั่งสมพรน่ะนะ
จ้าจ้าจ้า
มันดื้อมันรั้น
จ้า
เออเอาพ่อถือเบิ้งหวังหวัง
จ้า
ค่อยเป็นค่อยไป
จ้า
เอาใจกับเขาเป็นงานจะไปตามเขาหลาย
เอาเขาห้องใส่กับย่านน่ะเนาะ
จะไปตามใจเขา
อันนี้ลูกร่วมเฮ็ดร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณนำเด้อพ่อเด้อลูกบ่มีหลายเด้อ
มางูมางากกระดอกกระเดือเห็นบ่งามมากระงากเห็นบ่งามบ่มีมากระงากพอคือ
จ้ะ เบิ่งลูกใส่ค่ายให้พ่อมันถูกบ่
สำหรับอีนางนกแก้ว ไทยค่ายบ่ถือ เดี๋ยวพ่อจะ มีวิธีเนาะ
จ้า
โอเคเนาะ
จ้า
จำไว้แล้ววันที่สองกันเอา
จ้า
จะเป้าไปเอาก้อนเข้าใจบ่
บ่เอาจ้า
เอา
มื้อวานนี่อั่นแม่สมพรเพิ่นอั่นโยนอั่นลอตเตอรี่ให้ลูกมันแม่นบ่ล่ะพ่อ
ไอ้โตโน่นน่ะสิไปโน่นให้เขาขึ้นหนังบ่
จ้า
อ้าว
คือว่าเก็บไว้
โอ้ให้สมพรเก็บไว้แต่พอ
หนูบ่ให้คืนแล้วหนูเอาแล้วแม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปโน่นคืนก็ไปเอาขึ้นทางตัวเขาไม่ขายกูว่าแม่
จ้า ค่ะมีพอ
อ๋อจ้ะมันแม่นบ่ล่ะพ่อ
ว่าแม่คือบอก
จ้ะ
ค่ะพอค่ะค่ะพอ
จ้ะสาธุพ่อช่วยลูกแหน่เด้อลูก
แล้วก็จังข้างตัว
ค่ะพอ
เอาโชคดีโชค
จ้ะ
พอ
อันใดลูกอัน
หมาเดินทางปลอดภัยอะไรว่ารับว่าดีเอาพออาหกชี้ให้
จ้ะจ้ะ
บ้านนี้ได้เฮ็ดอีกเข้าใจว่าจะไปหาเชื้อเขาหลาย
จ้า จ้า
เขาดึงน้องเราก็จะไปรบน้ำเขา
มันบ่มันย้านเนาะเขาฮ้องใส่
บ่ต้องย่านบาดรุ่น
หนูก็คิดเห็นอยู่ว่าพ่อบอกว่าอย่าเฮ็ด
บาดรุ่นมาฟ้องพอแล้ว
จ้าจ้า พ่ออันเบิ่ง
นั่งสมพรบังคับบอกมา
ลูกอันลูกชายลูกแหน่เด้อจ้าอันเป็นห่วงเขาแหม
พอ
อย่าคือน้ำเขาหลายอย่าคือหลายว่าเป็นน้ำหรอกว่าตายหรอกอย่าไปคือปานนั่ง
จ้า จ้าไปไสมาไสก็พ่อเบิ่งให้ลูกนำแหน่เด้อจ้าบ่มีหม้องพึ่งเดะ
เอา พอถือเบิ่งให้
จ้า
ผัวเสียแล้วพ่อเอ้ยนั่น
เขาคืออายุไขเขาก็ไปนั่นละเขานาย
เขานาย
เขานาย
เขานายเป็นมือเป็นชิ้นร้ายเขาก็เบื่อในโลกนี้หัวครับ
นี่ก็ผู้ใดล่ะเฮ็ดพ่อบ่แม่นมันนั่นบ่เฮ็ด
ก็นั่งกันนั่นละ
<laughs>
แล้วไปโทษกันอยู่นั่งกัน
จ้า
พ่อปันกันนั่นละ
พอ พอที่โยนให้นกแก้วเมื่อวานมันอยู่หม้องเสียโกนบักคุณถึงบ่
ก็จะมาถอมาถ่ายไว้ถือว่าเรา รู้แล้วก็ถือไว้แล้วแล้วก็รู้หลาย
ค่ะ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 พ่อค่ะ ค่ะ
ทอรอเคเว
พอเสาอีหลีเสาอีหลีเด้อพ่อเด้อเสาอีหลีจ้า
เขียนหน้าเขียนหลัง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปบอกผู้นั้นไปบอกผู้นี้ตาชื่อตาท่าน
บ่มีไผเอาจักคนได้พอยามมันถือ
เออ
มีเงินเป็นกระตากับเหมือเด้อผู้ใดเชียร์อีนางสมพร มีเงินเป็นเรากับเหมือจำไว้
จ้าพ่อ
เพราะฉะนั้นใช้สติปัญญากับของ
ค่ะ
แล้วไปหาเชียร์ด็อกเตอร์สมพร ข้าจังสังบอกคุ้มครึ่งบ่ได้หนีหรอก คักแน่แล้ว
บ่ว่าคนถึงตาเหี่ยวเบิดแล้วพ่อ
จมเปีกเปีกอยู่ผู้เดียวแล้วจักมันอีหนังหรอกนั่งอยู่กับว่าอยู่ผู้เดียว
เออ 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 ลิโตนคือกันพ่อลางทีลิโตนมันคือกันมันคนบ่เล่นเนาะ
เขาว่าเป็นแต่ของเขาบังคับ
เออ
มันไปจังท่านละ
บังคับเขาเฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อตอนเพิ่นบังคับ
ได้รับผลกรรมผลเล่นจากของมาบังทุกหลายว่าทุกใจว่าบ่
ค่ะ ทุกทุกพอทุกคักแล้ว
ทุกเท่ากายทุกเท่าใจ
โอ้ยข้าวกินบ่ได้3มื้อนอนก็บ่หลับ3คืนน่ะจังมา
ก็นั่งแล้ว
จ้าพ่อบ่เฮ็ดอีกแล้วพอแล้วค่ะพ่อ
แต่ของเดิมบ่คือบ้านคือเมืองเขา
ค่ะพ่อ
บ่หูจักยับยั้งทางใจ
อืม
ไม่เท่าไรทุ่มเทไปเมื่อบ่หูจักคิดถอบทั่วดิอีนั่งสมพ่อนั่น
ค่ะ
น้ำลืมบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเด้ มันใจจะขอคักแน่บ่
โอ้
อืม
พ่อ ค่ะ
ดวงคนมือขืนมือโลกหูจักบ่
ค่ะ
อืม
ค่ะพ่อมันคือ
ดวงคนมือขืนมือโลก
พอมันคือเป็นจังซี่ล่ะพ่อพุ่งจังซี่แล้วพุ่งจังซี่เหรอมันคือเป็นคักแท้มันคือยังไงแง่มันคือค่อยๆบ่ได้แต่พ่อ
น้ำละพยายามถือคอยมันก็เป็นจังผ่านครอบดื้อครอบร่างครอบบ่ฟังความเสียหลายก็เก่าแม่ว่าสั่ง
ค่ะพ่อ ค่ะแม่น
แต่กำไรมาหลายบ่
ได้กำไรแล้วเสียอีกเป็นแสนกว่าคุณพ่อเอ้ย
มันเป็นจังทันบ่
เสียอีกแสนกว่า
ขั้นมันดีพ่อคือห้ามบ่
ค่ะพ่อค่ะพ่อ
ก็ขอบมันบ่ดีเพื่อจังห้าม
ค่ะ เพิ่งฮู้นี่ล่ะพ่อเอ้ยตอนนั้นมันยังบ่ฮู้
ขั้นหูร้ายก็มีถือว่าได้มุ่งหอบเสียผ่า
โอ้ยสิอยู่จั่งใดล่ะพ่อ
เบิดแต่พ่อเบิดสิตาย
บ่เหลือนะ
ย่างเลาะอยู่แถวนั้นสิพ่อ
ย่างอยู่คือพี่บ้า
แต่ชีวิตแต่ของก็เอาบ่รอด
ค่ะ
อืม
ต่อไปมัน
ค่ะพ่อ
คือนั่งสมพ่อ
ย่างอยู่รอป่ามันนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
ข้ามบ่เบาข้ามพอบ่เบาแล้วอือนั่งสมพ่อไปไงก็มี
ค่ะพ่อ
จ้า
ตึกนะพ่อ
จ้า
ค่ะค่ะพ่อ
เกิดแล้วก็ดับ ดับแล้วก็เกิดยาก บ่แม่นว่าสิเกิดได้ง่ายๆแล้วอีนั่งสมพ่อแล้วพอสิเตือนว่า
อืม ค่ะค่ะพ่อค่ะ ค่ะค่ะ
จำไว้
จำจำพ่อจำอีหลี
เฮ็ดหยังให้ชีวิตคือแต่ละหน้า
ค่ะ
ไม่ใช่พูดไปลมๆแรงๆ จึงทักษิณเพิ่นไม่เก่งแล้วลูกเด้อ
ค่ะค่ะพ่อ
เพิ่นเห็นว่าสามารถเนรมิตได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ขอให้เราทำถูกต้อง
ค่ะค่ะพ่อ
ให้ใจไม่ถือไม่ทำเพียงมันตั้งเพียงการทำบุญให้ตั้งใจทำเข้าใจว่า
ค่ะ พ่อลูกตั้งใจตลอดบ่ได้ว่านั่นดอกเรื่องเฮ็ดบุญพ่อตั้งใจอีหลีบ่ได้นั่นตั้งใจ
น้ำละตั้งใจ ตั้งจิตภาวนา
ค่ะค่ะ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะพ่อ
ให้เป็นผลสำเร็จทำด้วยจิตทำด้วยใจใครไม่ทำก็ช่าง
ค่ะ ค่ะค่ะพ่อ
จ้า
ขอให้เราทำเอง
ค่ะ
เราทำของเราเอง
ค่ะ
อยากวิทุกข์วิหนักวิกรรมวิเรื่องกับลูกที่จะของ
ค่ะ
จ้า
ผู้อื่นช่วยบ่ได้
ค่ะ
คนที่ช่วยได้คือตัวเราเอง
ค่ะ
แต่ตายไปเอาอะไรไปไม่ได้อีนั่งสมพ่อไม่ได้เสือค่ะ
ค่ะพ่อ
การนั่งบ่เหลือเหลือแต่จิตวิญญาณ
ค่ะ
ไปรับกรรม
ค่ะ
ไปรับกรรมรับโทษ ที่เฮาเคยทำบ่ดีมา
ใกล้ไปแล้วพ่อ
อันนั้นละ อันที่ไปนั่นนั่นละ
ใกล้ที่ได้ไปไปแล้วพ่อนี่ใกล้ยัง
จิตนี่ละ อีนั่งสมพ่อไก่ที่ได้ไปว่าที่ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้มอแล้วล่ะ
<laughs> ไปใส่หลวงปู่
เดือนจ่อมอไก่ไปบ้านเก่า
พ่อ
ไปบ้านเก่า
เมื่อละ ไก่ถึงเมื่ออายุไขแล้วยังวะ
บ่ บ่ สิไปก็ให้มันเบิดแน่เด้อนี่นั่นน่ะอย่าให้เอามาใช้
คุณเราไปใช้รู้เมืองเราโลกคุณน่ะ
โอ้
สิได้ใช้บ่ล่ะ
เห็นไหม
เอาได้ไปนำเอาไปได้นำอยู่บ่พ่อ
กรรมยุทวนกรรมบุญยุทวนบุญ
ค่ะพ่อ
เขาจารึกไว้หมดเราทำอะไรวันนี้เขาเขียนไว้หมด โกหกไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
จ้า
ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่
ค่ะพ่อ
เพราะว่าทุกคน มีชีวิตจิตใจ ให้ทางความดีเพิ่มให้โอกาสเข้ามาแล้วลูกเด้อ
ค่ะค่ะพอ
ให้ตั้งใจมัน
ค่ะตั้งไงค่ะ
อันใดที่เฮาคิดว่ารักว่าหรือเปลี่ยนใหม่ลูก
ค่ะค่ะพอค่ะค่ะค่ะพอค่ะ
เปลี่ยนได้ลูกเปลี่ยนได้ เราไม่ บ่มันทำพระเวทผีบ่มันผีบ่มีอยากพ่อที่อบรมบ่มีไขบ่ได้ เฮาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราใหม่
ค่ะค่ะ
แล้วชีวิตดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา
ค่ะค่ะพอค่ะพอค่ะค่ะค่ะ
ไปจังท่านจำไว้
ค่ะค่ะพอค่ะ
เอาบักกอกข้างหน้าผากจะหาหน่วย
ค่ะ โอ้ยเห็นพ่อเครียดเมื่อคืนพ่อเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อพ่อเด้อ
นั่นละอันพ่อบอกพ่อสอน
จ้ะจ้ะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอีกดอกพ่อ
บ่เป็นทั้งลูกทั้งหลาน
ค่ะ
อยากให้ลูกหลานวิกรรมวิเวงวิทุกข์วิหนัก
ค่ะ ค่ะพ่อ
คือพ่อบอกพ่อสอนเข้าใจว่า
ค่ะเข้าใจเข้าใจ
บ่อยากให้ลูกตกนรกทั้งเป็นเข้าใจว่าลูก
ค่ะค่ะพ่อเข้าใจค่ะ
ว่านี่ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วลูกเราเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนนิสัยใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่อะไรบ่รับบ่ดี
ค่ะค่ะ ค่ะ
เข้าเปลี่ยนใหม่ดูคำปากคำเบาเข้าแล้วลูกเรา
ค่ะ ค่ะค่ะพ่อค่ะ
คนที่คลิป
ไม่จังสิจะเริ่ม
ติสอนใจนะครับ FC
ค่ะค่ะพ่อ
น้ำละพ่อกับสิเบิ้งหายว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ต่อไปก็คิดใหม่ค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะพ่อ
คิดใหม่
ค่ะ
คิดใหม่ทำใหม่ยังไม่ขายนะลูกนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะขอขอบพระคุณที่พ่ออภัยให้นะพ่อนะขอขอบพระคุณค่ะ
เฮาเกิดมากับมือตะโตนั่นแหละลูก
ที่พ่อยังช่วยเหลือให้ลูกแน่ค่ะ
นั่นล่ะ เฮาเกิดขึ้นมาเฮาบ่ได้เอาอีหยังติดตัวมาแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
มีแต่จิต จิตจะดีไม่ดีก็อยู่ที่เรานะลูกนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้แล้วลูกเด้ออะไรบ่รับบ่ดี
ค่ะ ค่ะพ่อ
ผู้ใดเคยขี่ขันก็หัดลุกขึ้นมาร่างหนาเด้อ
ค่ะ
ร่างหนาแล้วก็แปรงฟันก็สิได้ขยันขึ้น
ค่ะ
ผู้ใดขี่ขันนะ
ค่ะ บ่ขี้คร้าน
แล้วก็แง่งแวงเบิ่งข้านหวีผมว่ากูผู้หายป่านนี่ว่าก็พากันไปหวีแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
หวีผมแล้วก็มัดขึ้นให้มันเบิ่งดูหวีขยันเริ่มขยันเอาดิ
เออ
นากูคืออะไรอ่ะคือผู้หาย อีนั่งนาท่าว่า
อืม
ไปแง่งกับจกเบิ่งกูท่าแปลงจักงอท่าวิสติก ดูดีขึ้นได้
เป็นหยังพ่อให้น้าชาไปอาบน้ำให้ติ
แล้วพากันขี่ข้างหนาผู้ใดก็ได้ ขยัน
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่
เออให้สดใสบ่พ่อ
อีนั่งสมพรผู้หายร้ายว่าฐานบาผัวว่านะ
ปู่ FC ว่าฟังปู่สอนแล้วน้ำตาไหลว่าซั่นว่า
น้ำตาไหลก็ให้ไหลออกจากใจจริงแล้วล่ะ
ครับ
พิจารณาแล้วลูกเด้อพิจารณาเบิ่งลูกพ่อกระสอนให้ลูกให้ร้านไปทางที่ดีให้ได้พอพบพุ่มที่ดีน้ำเฮาตายไปทุกคนเกิดมาตายเมื่อเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
บ่มีผู้ใดนั่งข้างอยู่แม่แต่อีนั่งหลาพอคือกัน ถึงเวลาอายุไขก็ต้องไปตามกาลเวลาแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นจิตนะลูกนะจิตวิญญาณเป็นจิตทิพย์กายทิพย์ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านบรรลุได้ปฏิบัติได้ นั่งท่านเขาด้านไหนกันย้อนปฏิบัติตนเองคือกันกับพ่อกับปู่ชื่อพระขาวองค์ปู่ใหญ่ของเฮาเพิ่งได้มาประทานพรโชคลาภ
ค่ะ
มาประทานพรให้ลูกให้หลาน ได้เฮ็ดได้ทางทำพุทธศาสนาแบ่งให้กินนำเลยลูกบ่แม่นว่าให้ทานเหมือนได้ แบ่งให้กินให้ใช้แบ่งให้ทานเฮ็ดให้มันหูจักผิดชอบชั่วดีเฮ็ดให้หูจักโอบอ้อมอารีกันเฮ็ดให้จิตใจบ่ตกต่ำบ่เป็นสัมภเวสี บ่เป็นทัดนรกเดรัจฉาน บางคนบ่หูจักคุณพ่อคุณแม่ผีแก่เข้าหมอนรกผู้ใดขารั่นฟันแท่งผู้ใดตีพ่อขาแม่ไม่มีโอกาสได้เกิดเลยนะลูกนะพ่อจะบอกให้ตกหลุมอาเวจี คุ้มที่เท่าไหร่รู้จักไหมคุ้มที่18
อืม
ตกหลุมอาเวจีบ่ไม่ธรรมดา
ครับ
ห่อนพ้นไม่ได้ผุดได้เกิด5,000 5,000ชาติกับบ่ได้เกิดสำหรับคนที่ไม่รักคุณพ่อแม่แล้วลูกเลิกจำไว้
ค่ะ
ครับผม
จ้า
ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะนี่
จ้า
อันอื่นพ่ออนุโลมได้ ยังเวียนบ่ายตายเกิดสำหรับคนที่ทำกับบุพการีผู้มีพระคุณผู้ให้เฮาให้ชีวิตเฮา เกิดขึ้นมาเป็นมั่งเป็นคน ชุดแขนสิอยากดื่มมันบ่ลูกพ่อแม่
ครับ
ค่ะพ่อ
เลี้ยงเฮามา
จ้า
ค่ะ
พาเฮาไง
จ้า
บาดมือลูกไปปฏิบัติบ่ถือว่าต้องก้าวมาค่ะพอตีแม่ กินยาบ้ามึนเมายาบ้าเขาก็เรียกว่าม่าน นั่นละม่าน
พอแล้ว
ม่านมาดึงหัวหมกหัวใจเฮาให้ไปทำความผิดให้ไปฆ่าพ่อตีแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่สติและปัญญาของเราถ้าเราไม่ทำกรรมนั้นก็ไม่เกิด แต่เมื่อไรเราทำกรรมนั้นก็เกิดเข้าใจไหมอีนางสมพร
ค่ะพอแล้ว ไอ้น้องสาวสมพรมันมีลูก ติดอยู่นั่นมันสิดีขึ้นแน่บ่พอ มันสิดีขึ้นแน่บ่
อันนี้ก็จังมันกรรมมันไม่หลายมาลูกโลกมกใหม่ตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกไม่มี